อ่ะฟาดไปสองทีดิ ซับใส่หน้า เขาเรียกว่า มันจ้าสเหลือเกินนะ โอเคสวัสดีครับผมคลิปนี้ก็อยู่เกม Dead by Daylight Mobile นั่นเองนะครับผมนะ ก็ วันนี้แล้วก็กลับมาอีกครั้งกับ Survival นะครับ หรือผู้รอดชีวิตนั่นเอง มันก็อันเดียวกันนั่นแหละ แต่ว่ารอบนี้ เราไม่ได้มากับ The White ครับ เรามากับ Meg Thomas นั่นเองนะครับ คือคลิปที่แล้วเนี่ยผมรู้สึกว่าผมเล่นแล้วแบบ จูกได้ไม่ค่อยตึงเท่าไหร่อ่ะเออผมก็เลยแบบว่าอยากจะมาแก้ในคลิปนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเนาะโอเค มา เดี๋ยวเราไปดู perk กันเลยนะครับ คือด้วยความที่ว่ามันเป็น Meg Thomas ไง มันเป็นตัวที่ตัวละครที่สองที่ผมเล่นนะ ถ้าถ้านับเซอร์นะครับ มันเป็นตัวละครที่สองที่ผมเล่น perk ขั้นสามมันก็เลยมีไม่เยอะนะครับ มันก็เลยเห็นมีประมาณตามนี้แหละ อืม มาเดี๋ยวเราไปดู perk ที่ผมชอบใช้กันเลยดีกว่านะครับ ว่าจะมีอะไรกันบ้างนะ ไปไปดูกันเลย perk แรกนะครับ เป็น perk เอ่อ ขนนกนะ ก็คือ รอยขีดข่วนนะครับ จะทำให้เห็นแบบว่า นานน้อยกว่าปกติ ห้า วินะครับ อืม แล้วก็ จะทำให้การวิ่งแล้วก็การสะกดรอยตามของเราเนี่ย ยากขึ้นนะครับ อืม ก็คือมันจะวิ่งได้เบานะครับ แล้วก็เงียบด้วย อืม โอเค ต่อไป perk ที่สองนะครับ perk อันนี้นะ perk วิ่งสุดกำลังนะครับ เป็น perk ที่หลายๆคนเขาชอบใช้อะแต่ว่าผมยังไม่มีเอ่อขั้นสามนะครับ อืม ก็พยายามเล่นอยู่แหละ ก็คือ perk เนี่ย จะทำให้เราเร่งฝีเท้านะครับ ตอนที่เราเริ่มวิ่งเป็นเอ่อ หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ความเร็วอะความเร็วตอนวิ่งเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เวลาสูงสุดก็คือ สาม วินั่นเอง หลังจาก วิ่ง หลังจากเรา หลังจาก perk นี้หมดนะครับ หมด สาม วิปุ๊บ มันจะทำให้ตัวเราเนี่ยติดสถานะหมดกำลังนะครับ เป็นเวลา หกสิบ วินั่นเอง แล้วก็วิ่งสุดกำลังเนี่ยจะไม่สามารถใช้ได้ตอนที่เราติดสถานะหมดกำลังนะครับ โอเค ต่อไป perk ที่สามนะครับ perk ตัวนี้นะ นี่นี่ perk นี้ ก็คือความเร็วและเงียบงันนะครับ ระยะการตรวจจับเสียงกระโดดและเสียงซ่อนตัวจะลดลง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็เอฟเฟกต์นี้สามารถเกิด ขึ้น เพียงหนึ่งครั้งในทุกๆ ยี่สิบห้า วิเท่านั้นนั่นเองนะ แล้วก็ perk สุดท้ายนะครับอะดรีนาลีนขั้นหนึ่ง <laughs> ใช่อะดรีนาลีนขั้นหนึ่งนั่นแหละ ก็คือ เราจะได้รับ อะไรสักอย่างเป็นพลังงาน อืม ไม่คาดคิดเมื่อใกล้จะหนีรอด หายจากสภาวะร่างกายคับคันทันทีแล้ววิ่งด้วยความเร็ว หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของความเร็วในการวิ่งปกติเป็นเวลา ห้า วิ เมื่อประตูมีไฟ เมื่อประตูทางออกมีไฟเข้า อะดรีนาลีนจะไม่สามารถใช้งานได้ โอเค ก็ประมาณนี้ครับ โอเค แล้วก็อุปกรณ์เนี่ย ผมก็ชอบเอาไฟฉายไปนะ ไฟฉายก็ผมไม่ซีเรียสนะว่าจะเป็นอันไหนนะครับ ขอแค่ว่าเป็นไฟฉายนะ
Are you sure about that?
ผมบางทีผมก็ใช้สีเขียว สีม่วงนะครับ แล้วส่วนใหญ่ก็จะใช้สีเหลืองเนาะ แล้วก็ส่วนอุปกรณ์เสริมก็จะเป็น แบตเตอรี่นะครับ ก็คือจะทำให้เราใช้ไฟฉายได้นานขึ้นหกวิ แล้วก็เลน เลนสีน้ำตาลนะ ก็คือระยะของแสงไฟฉายเนี่ยจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ความกว้างของแสงไฟฉายจะลดลง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ
Oh yeah.
แล้วก็ add-on ที่ผมเอาไปก็คือ การ์ดคนรักนะครับ จะมอบโบนัสประสบการณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้กับผู้เล่นนั่นเอง โอเค ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับ perk ที่ผม ชอบใช้แล้วก็อุปกรณ์แล้วก็ add-on นั่นเอง ตอนที่เล่นมิทโทมัสนะ ถ้าตอนที่เล่น The White ก็จะเป็นอีกเซตหนึ่ง โอเคมา ก็เดี๋ยวเซตนี้จะเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยนะครับผมนะ แล้วก็ไอที่ผมบอกว่าผมจะแก้มือในคลิปนี้เนี่ย ผมจะแก้แบบแก้ได้หรือเปล่า จะจุกตึงได้ไหม เดี๋ยวเรามาดูกันในคลิปนี้เลย มา
A few minutes later.
โอเค ก็ดูเหมือนว่าจะมาแล้วนะครับ เราได้ map โรงเหล็กแห่งความทรมาน ว้าว น่าจะได้อยู่ น่าจะได้อยู่มั้ง แต่ว่าเราก็ยังไม่รู้นะครับว่า อ่า killer เนี่ยเป็นตัวอะไรเนาะ อืม อืม เราก็วิ่งหาเครื่องปั่นไฟเลยแล้วกันเนาะ แถวนี้อ๋อ เจอละ ผมกำลังจะบอกว่าแถวนี้ไม่มีเลยเหรอ โอเค เสียงนี้ อย่าบอกนะว่า ไมเคิลไมเยอร์ ท่านผู้ชมได้ยินเหมือนผมไหมเมื่อกี้ อันนี้ผมพยายามดูสองจุดไว้นะครับ ก็ไม่อยากให้ไมเคิลไมเยอร์เขาได้ดูดเบียดพลังของเขาหรอกนะ ครับคุณเชิญครับ ปั่นอยู่ครับ โอเคฆาตกรอยู่กับเม็กอีกคนหนึ่งนะที่เป็นฝาแฝดของผมนะ ดูว่าเราจะปั่นใกล้เสร็จแล้วนะ โอเคก็ถ้ามีเสียงรบกวนอะไรก็ขอไปด้วยนะครับผมนะ ขออภัยนะครับ โอเค let's go สวยเราปั่นเสร็จแล้วนะอ๋อ เขา เดินมาปังนะครับ รู้สึกว่าแบบเออปั่นแต่ไฟมัน ขาดความแบบท้าทายเราวิ่งไปหาผีกันดีกว่า
Are you sure about that?
เดี๋ยวเราไปเล่นกับผีกันนะครับ แต่ว่าน่าจะไม่ขึ้นมาเยอะแหละ เพราะว่าเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงดนตรีขึ้นนะครับ อยู่ไหนว่า อืม ไม่น่าจะอยู่ข้างบนหรอก เฮ้ย เขาอยู่ไหนอ่ะ เอาจริงๆอยากจะเล่นนะอยากเล่นผมอยากเล่นมาก บ้านเล็กไม่น่ามีนะ เพราะว่าก็มีคนปั่นอยู่ บ้านใหญ่ผมเดินไปเมื่อกี้ก็ไม่เจอนะ เฮ้ย เราไปหาคอเด็กกันแต่คอเด็กอยู่ตรงไหน เฮ้ย ผมเจอแล้ว ไมเคิลไมเยอร์จริงด้วยอ้าวเขาเดินไปไหนอ่ะ อ้าว เขาไม่เห็นผมจริงดิ เฮ้ย เฮ้ยไม่เห็นผมจริงด้วย เฮ้ยเอาดี เฮ้ยผมยืนข้างหลังแบบข้างหลังมากๆแล้วนั่นอ่ะ อุ้ย ฟาดวืดไปทีนึงดิอ่ะฟาดวืดไปสองทีดิ พับใส่หน้า เขาเรียกว่า มันจ้าสละเกิดกันน่ะ เฮ้ยเฮ้ยนี่หลบแบบดิจิตอลเราบอกเพื่อนกันนะครับว่าตั้งใจ ปั่นไฟไปโอเค เดี๋ยวเราล่อไมเคิลไมเยอร์มาตรงนี้นะ เดินวนนี่ step เดินวนเรา step เดินวนไงมา เอาหน่อยไหม เขาเรียกว่าอยากเล่นอันแน่อันแน่มีเชิงอ้าวชิบหายละ หุยหุยหุย เขาจะแทงผมปะเนี่ย เฮ้ยผมฉายไฟไม่โดน ฉายไฟไม่โดนเรียบร้อยมันจ้าซะเหลือเกิน เรียกได้ว่าการฉายไฟของผมนี่อาจจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับก็ขอไปด้วยนะ แต่ก็น่าจะพอได้อยู่ ได้อยู่ที่แปลว่าฆาตกรอยู่แถวนี้บอกเพื่อนก่อน เขาไปไหนแล้วเอานี่ อ่ะยืนนิ่งเลยยืนรอด้วยเมื่อกี้เออ นี่เขาเรียกว่าหลบแบบดิจิตอล มาเลย ตรงนี้มีไม้นะ ตอนนี้เราก็เหลืออีกสองเครื่องนะครับ อุ้ย โดนแทงไม่นะ เมื่อกี้ผมพับไม้ไม่ทันนะครับผมนึกว่าจะอันนี้ เดี๋ยวผมรีบดิ้นเลย ไอ้เขาไม่ไม่เราเอาแขวนไม่ไม่เอาเราแขวนด้านซ้ายเมื่อกี้เออ แต่ว่า
Hey, what happened?
โอเค เราขอบคุณเพื่อนก่อนที่ช่วยเรา ในการทวง ไม่ขึ้นมาเยอะมาอีกแล้ว วนรอบต้นไม้อุ้ย ฟาดมือไปทีนึงดิ วนรอบต้นไม้ วนรอบต้นไม้
What the dog doing?
วนรอบต้นไม้หัวเลย ใครเล่นนี่มีหัวร้อนใครเล่นนี่มีหัวร้อนวืดไม่ ฟันไม่โดนสักทีอ่ะผมบอกเลย ตีลงแบบดิจิตอล อย่าเดินไปทางตรงครับเวลาเจอ โอ้โหเมื่อกี้ติดเมื่อกี้ติด เมื่อกี้ติดจริงผมบอกเลย ดิ้นอยู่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  โอเคน่าจะไม่ต้องหรอกน่าจะ ดิ้นได้อยู่มั้ง ถ้าเขาไม่เราแขวนถ้าเขาไม่เอาเราแขวนก่อนนะ ลิ้นผมเป็นไรไม่รู้นะชอบพัน เฮ้ยได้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 สวย โอเค หาจะบอกไปเลยอ่ะ อ้าวมันจ้าซะเกิน เฮ้ย เขาเรียกว่าหวดวืดนี่หว่าหวดวืดแบบนี้เขินเลยดิ ไปไหนแล้ว ไม่เล่นเลยเหรอ ผมน้อยใจนะจริง ขอโทษครับพี่ ผมขอโทษครับพี่ พี่ใจเย็นนะ พี่ใจเย็นๆนะครับ อ้าวหายแล้ว อุ้ย เขามาแล้ว นี่น่าจะได้อีกจ้าหนึ่งอยู่นะครับ
Oh yeah.
เฮ้ย เขาไม่นี้ เขาไม่เดินเขาไม่พังไม้มา ว่าแต่ทางออกอยู่ไหนวะ ทางออกอยู่ไหนวะตรงนี้เล่นไม้แล้วด้วย เดี๋ยวเราวนกลับที่เดิมนะ แล้วก็สไลด์ออกแบบหล่อเท่ โอเคเขาพังไม้ แต่แล้วไง พังไม้แล้วไง ตามผมได้ปะล่ะ ผมหาทางออกอยู่นะหาไม่เจอนะครับ <laughs> ล่าสุดหลงทางละหลงทางแล้ว โอ้ แต่ว่าก็น่าจะเจออยู่นะ แต่ผมพยายามวิ่งเลาะขอบไปนะครับน่าจะอยู่ฝั่งนู้นมั้ง เฮ้ย ทางออกอยู่ไหน เล่นจุกให้ขนาดนี้จะบอกว่าอ๋อ อ๋อไม่ใช่นี่มันปานเล็กนี่หว่าอ๋อนี่นี่นี่เจอแล้วเจอแล้ว โอเค วิท่อ ผมลงท่อเลยแล้วกันนะ ขอยัดลงท่อ
Bye, have a great time.
<laughs> ข้อเกิดพอดี โอ้ยก็ประมาณนี้แหละครับกับการ <laughs> ที่ผมอ่ะ เลเวลอัพก็อาริกาโตเดส กับการที่ผมแบบว่า มาแก้เกมกับมิกโทมัสนะครับอืม
Nice.
เนี่ยโอ้ผมก็เจอเจฟเขาน่าจะเพิ่งซื้อมาเล่นนะครับแล้วก็ แต่ว่าเขาเล่นหกเลยนะโอ้ เขาแบบ เขาก็ถือว่าแรงตึงอยู่นะครับคนนี้ แรงหกนะแรงม่วง โอเค ก็น่าจะประมาณอ่ะสำหรับ perk นี้ perk เออผมเอาอันนี้แล้วกัน ผมจะพยายามเน้น perk ที่มันแบบว่า ที่มีขั้นสามนะครับแล้วก็ perk ที่ผมยังไม่มีเนาะเออ ก็คือ perk ที่มันเขียมันเป็นขั้นหนึ่งอะนะครับ โอเคก็มีประมาณนี้เลยครับสำหรับคลิปนี้นะอืมก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดแชร์เพื่อที่เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะครับผมนะ โอเคก็การหนีของผมก็ประมาณนี้แหละก็ถ้าตึงยังไงไม่ตึงยังไงเล่นพลาดอะไรตรงไหนก็สามารถแนะนำผมมาที่คอมเมนต์ได้นะครับผมนะแล้วก็ผมจะนำ ไปปรับใช้ กับสไตล์การเล่นของตัวเองนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ถ้าใครอยากให้ผม cast เกมอะไรก็เมนไว้ที่ลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะซึ่งผมก็จะ cast ให้นะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นเกม พี ซี ผมก็จะ cast ให้ไม่ได้นะเพราะว่าผม ตอนนี้ผมยังมีแค่ mobile นะครับยังไม่มี พี ซี ซึ่ง พี ซี ก็จะซื้อในอนาคตเนาะ ซึ่งก็ยังไม่รู้ว่าจะได้ ตอนไหนนะครับแต่ว่าจะมี พี ซี แน่นอน แล้วก็ทุกคนจะได้เห็นโมเดลของผมด้วยนะครับ โอเคก็ประมาณนี้แหละครับสำหรับคลิปนี้ก็ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผมบ๊ายบาย ถือว่า พูดแบบพูดมั่วเลยนะคลิปนี้ <laughs> ลิ้นพันครับลิ้นพันเออ